สามสิ่งที่คุณจะได้จากคลิปนี้ก็คือ หนึ่ง ทำยังไงให้ขนมดูแวววาวน่ากิน สอง ระบายยังไงให้ขนมดูไม่เหมือนสิ่งของ สาม สิ่งสำคัญและข้อควรระวังในการวาดขนม นิ้งก็หวังว่าชาวเบเทอร์จะได้ทั้งความรู้และความรู้สึกดีๆจากคลิปนี้นะคะ ชาวเบเทอร์คนไหนที่ไม่ถนัดวาดคน แต่เรื่องวาดของกินนี่สู้ไม่ถอยบ้างคะ วันนี้ครูนิ้งจะมาพาทุกคนวาดขนมที่ครูนิ้งชอบมากๆก็คือช็อกโกแลตลาวาเยิ้มๆเลยจ้า จะสอนวาดแบบง่ายๆแบบง่ายมากๆ ไม่ว่าจะลูกเด็กเล็กแดงจนถึงคุณย่าคุณยายก็วาดได้แน่นอนค่ะ หรือเผื่อใครอยากจะเอาไปวาดหาค่าขนม วาดเป็นเมนูร้านอาหารต่างๆก็ทำได้นะ ไปเริ่มกันเลยฟิวขั้นตอนแรกนะคะก็คือการขึ้นโครงเนาะ ช่วงหลังๆมาเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ครูนิ้งย้ำบ่อยๆเลยว่าจะมีเคล็ดลับอะไรบางอย่างที่ถ้าเรามองแบบนี้เราจะวาดอะไรอะไรได้ดูง่ายมากขึ้น ซึ่งนั่นก็คือ คือ คือการสังเกตและวาดให้เป็นทรงเลขาคณิตก่อนค่ะ ก็คือพวกวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ทรงกระบอก ทรงต่างๆนั่นเอง ซึ่งเค้กลาวาเนี่ยถ้าลองนึกภาพในหัวง่ายๆมันก็คือทรงกระบอกเนาะ และทรงกระบอกอ่ะมันก็ประกอบไปด้วยวงกลมหรือวงรีสองวง แล้วก็เส้นตรงสองเส้นด้านข้าง เราวาดวงรีแบบนี้ขึ้นมาก่อนสองวงค่ะ ก็คือเค้กด้านบนแล้วก็ฐานด้านล่างเนาะ อยากให้เค้กลาวาของเรามีขนาดใหญ่ก้อนโตแค่ไหนก็วาดไปเลย จากนั้นขีดเส้นสองเส้นข้างๆแบบนี้ แค่เนี้ยก็จะได้ตัวเค้กขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าขนมก้อนเนี้ยมันคือเค้กลาวา อาจจะเป็นก้อนอะไรทั่วไปก็ได้จริงไหม แล้วอะไรล่ะที่จะเป็นสิ่งบอกให้คนอื่นรู้ว่าเค้กก้อนนี้คือเค้กอะไร เวลาที่เรามองขนมในตู้โชว์เงี้ย เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าขนมชิ้นนี้คือรสนี้แน่ มันก็ต้องแยกด้วยสี หรือไม่ก็ต้องให้แม่ค้าค่ะ ผ่าให้เห็นไส้ข้างในถูกไหมคะ การวาดก็เหมือนกัน ถ้าอยากให้คนดูรู้ว่าเค้กก้อนนี้คือเค้กลาวา เราก็ต้องผ่าให้เขาเห็นด้วยว่ามันมีซอสเยิ้มๆอยู่ด้านใน วิธีวาดรอยผ่าบนเค้กนะคะ ลองเล็งหาว่าจุดกึ่งกลางของขนมเนี่ยอยู่ตรงไหน จุดลงไป แล้วก็ลากเส้นแบบนี้ แล้วก็เติมลาวาไหลๆเข้าไปที่ด้านในค่ะ เท่านี้ก็จะได้โครงร่างก้อนเค้กง่ายๆแล้ว ทีเนี้ยเราก็ไปเติมท็อปปิ้งตามใจชอบได้เลย จะสตรอเบอรี่หรือว่าวิปปิ้งครีมแบบนี้ก็ได้ค่ะ ครูนิ้งขอวาดตัวละครจี้มีเล็กๆไว้ตรงนี้ด้วย น่ารัก เพราะพวกขนมเนี่ยไม่ว่าจะเอาไปวาดใส่อะไรก็ทำให้ดูน่ารักกุ๊บกิ๊บตลอดเลยเนาะ จะวาดเล่นคลายเครียด รับวาดรูปอาหารให้ร้านต่างๆ หรือเอาไปตกแต่งโน้ตต่างๆนี้ก็น่ารัก ใครที่ชอบวาดขนมเล่นอยู่แล้ว ลองดูคอร์สวาดรูประบายสีสายขนมน่ากิน เป็นคอร์สสีชอล์กค่ะ วาดด้วยมือบนกระดาษแบบผ่อนคลาย หรือใครที่เป็นสายไฮเทคหน่อย ก็จะมีคอร์สปั้นขนมเป็น ทรี ดี น่ารักน่ารักด้วยนะ เอาจริงๆสองอันเนี้ยมันดีตรงที่ต่อยอดเป็นอาชีพได้เลยค่ะ เพราะเดี๋ยวนี้ร้านขนมต่างๆเขาชอบจ้างนักวาดให้วาดรูปเมนูให้ เผื่อใครอยากจะมาสายนี้นะ ก็ทักหาแอดมินขอดูตัวอย่างและรับโปรเดือนนี้ได้ที่ LINE คิว อาร์ Code ที่ขึ้นภาพนี้เลยค่ะ ได้ภาพร่างมาแล้ว ตัดเส้นอะไรให้เรียบร้อย นิ้งตั้งใจให้เค้กเนี้ยเป็นช็อกโกแลตลาวาเนาะ ก็ลงสีน้ำตาลเป็นสีเบจไปเลย ต่อมา นิ้งอยากให้ชาวเบเทอร์ลองเดาลองตอบในใจว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่ทำให้สี plain plain เรียบๆพวกนี้ดูน่าสนใจ อะไรที่ทำให้ก้อนพวกนี้ดูเป็นเนื้อขนมปังเนื้อเค้กมากขึ้น สิ่งนั้นก็คือ texture หรือพื้นผิวนั่นเองค่ะอ่ะใครที่มีคำตอบในใจตรงกันก็ปรบมือให้เลย ส่วนใครที่ไม่รู้หลังจากนี้ก็ได้รู้แล้วเนอะ อย่างก้อนลาวาเนี้ยนิ้งก็จะทำ texture ง่ายๆ โดยการใช้ brush ช่วยทำค่ะ สลับสีอ่อนเข้มไปมาแบบนี้ หรือถ้าใครไม่มี brush ก็ใช้ brush อะไรก็ได้ที่ถนัดเลย เลือกสีเข้มและอ่อนกว่ามาจุดๆๆให้เหมือนกับว่าเนื้อเค้กเนี่ยมีฟองอากาศนิดหน่อยแบบนี้ก็ได้ค่ะ เท่านี้ feel ก็เหมือนว่าเค้กก้อนนี้มันไม่ได้เป็นเค้กก้อนเรียบๆที่ดูแข็งๆเป็นพลาสติกแล้วเนาะ ปกตินิ้งชอบวาดรูปคนค่ะ แต่ว่าวันหนึ่งนิ้งเคยไปเดินห้างและมีร้านหนึ่งเนี่ยเขาทำไอศกรีมแท่งๆแบบที่น่ารักน่ารักขายอะ่ะ เราก็เลยปิ๊งไอเดียกลับมาวาดไอติมแท่งๆน่ารักน่ารักแบบนั้นเล่นบ้าง ออกมาพอใจก็โพสต์ขายหาค่าขนมได้อีก ทีนี้ก็เห่อวาดพวกขนมอยู่พักหนึ่งเลยค่ะ แถมช่วงนั้นนิ้งมีเพื่อนอยู่คนนึงเขาชอบวาดรูปอาหารวาดรูปขนมอยู่ก่อนแล้ว ก็เลยพากันไปคาเฟ่แล้วก็เอาสมุดเอาสีน้ำไปนั่งวาดเล่นด้วย หรือไม่ก็ถ่ายรูปพวกขนมขนมที่มันน่ากินอะเอากลับมาวาดที่บ้าน นิ้งสนุกกับการดูหน้าตาการจัดจานของเมนูต่างๆของคาเฟ่ต่างๆมากบอกเลย นี่นี่ขออวดงานเพื่อนหน่อยค่ะ ไปตามกันได้นะใน Instagram ค่ะ ชาวเบเทอร์คนไหนเป็นแบบนี้บ้าง หรือใครที่ชอบวาดขนมชอบคลิปนี้ก็กดอีโมจิคัพเค้กอันนี้เป็นกำลังใจให้นิ้งหน่อย คลิปจะถูกดันไปให้คนที่ชอบวาดของกินอร่อยๆมาดูกันเยอะๆ แล้วนิ้งก็จะมาสอนวาดขนมวาดของกินอร่อยๆอีกค่ะลงสีเสร็จแล้ว texture ก็ลงแล้ว ดูเป็นเค้กแล้ว แต่มันจะมีอะไรอย่างหนึ่งที่พอเติมไปแล้วไม่ว่าจะเค้กก้อนนี้ หรือของกินอะไรก็แล้วแต่พอเติมไปอ่ะก็จะดูน่ากินขึ้นมาทันทีเลย รู้ไหมคะว่ามันคืออะไร ไฮไลท์นั่นเองค่ะ เลือกสีส สว่างหรือปรับ layer mode เป็น Add หรือเพิ่ม ก็จะได้ feel แสงเรืองๆ เอาไปจุดเอาไปแต้มตามจุดต่างๆที่เป็นเอ่อช็อกโกแลตสตรอเบอรี่วิปครีมแบบนี้เลย จุดขาวๆแบบเนี้ยจะเพิ่มความน่ากินให้ขนมได้ค่ะ แต่แต่ก็มีข้อควรระวังอยู่นะคะ สิ่งที่ควรระวังก็คือ อย่าใส่เยอะเกินไปค่ะ เวลาลงสีอ่ะเราต้องรู้อยู่ก่อนว่าเจ้าเนื้อขนมที่เราวาดน่ะเขามีเนื้อเป็นยังไง เช่น เนื้อเค้กหรือเนื้อขนมปังเนี่ย ถ้าไปเติมจุดขาวๆเงาๆแบบนี้มันก็จะดูแปลกดูเป็นพลาสติกไม่น่ากินเลยเนาะ ก็ระวังในจุดนี้ไว้ด้วยนะคะ อันเนี้ยพอวาดเสร็จออกมาก็ได้เค้กลาวาช็อกโกแลตพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่ากินไหม น่ารักและก็วาดง่ายด้วยแหละ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ อยากให้นิ้งวาดขนมหรือของกินอะไรอีกก็เมนกันเข้ามาเลย และคลิปหน้าครูเนยจะมีเคล็ดลับสร้างรายได้หรือแรงบันดาลใจอะไร ติดตามได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะ